ว้ายตายแล้ว กลางวันแสกๆนี่มาดูอะไรกันเนี่ย
ใช่ฟ้องพี่ฟ้อง
อุ้ย ท้องแล้วด้วยตายแล้วตายตายแล้วต้องรีบไปบอกคนอื่นแล้วเนี่ย
เธอ อะไรอ่ะ
เมื่อกี้นะบ่าวไข่กับสาวนิดนะไม่รู้ไปทำอะไรกันหลังต้นไม้อะ บอกว่าท้องแล้วด้วยนะ
ฉันว่าแล้วว่ามันต้องทองเห็นมันไปไหนด้วยกันอยู่เรื่อย
ท้อง เลย จับจับคลำคลำอะไรกันอยู่หลังต้นไม้นะ
มันเลยแบบนี้
บอกไป ก็ไปได้อยู่บ้านก๊อบจุ๊บจุ๊บตุ้นตุ้น
สงสัยสงสัยแล้ว
สงสัยจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วนะเนาะ
ไปบอก
ไปบอก
พ่อแม่ไป
ไป ทำอะไรกันน่ะ
อ๋อพอดีฮีได้รถลมมาแพ้ก็เลยท้องก็เลยให้เบาไข่อะไรให้
อ๋อนึกว่าอะไร
คลิปวิดีโอที่พวกเราได้ทำนะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับปัญหาการสื่อสารนะคะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นการสื่อสารของบุคคลที่3ซึ่งไม่เข้าใจในภาษาท้องถิ่นนั้นๆนะคะ
ก็เลยทำให้การสื่อสารนะคะเกิดการผิดพลาด ที่จะสื่อสารกับผู้อื่น
ทางกลุ่มของเราก็ต้องขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ